ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือก สกรต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเปือยน้อย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หก บ้านดอนนาโน ตำบลเปือยน้อย อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น ภายใต้การบริหารงานของ ดอกเตอร์ธีรพงษ์แสงสิทธิ์ ผอ.สกรระดับอำเภอเปือยน้อย บุคลากร สกรตำบลเปือยน้อย ประกอบด้วย นายรุ่งพิรุณสังคมณี หัวหน้ากศนตำบล และนางสาวปริญญาเทศต้อม ครูกศนตำบล สกรระดับตำบลเปือยน้อย ได้มีการนำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานประจำจังหวัดขอนแก่นมาปรับใช้ เพื่อขับเคลื่อนงาน สกรระดับตำบล สู่ สกรตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ด้านวิชาการ มีการรายงานข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ให้เป็นปัจจุบัน มีสื่อ อุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ ระดับความสำเร็จของการทำแผนปฏิบัติการ สกรระดับตำบลเปือยน้อย มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด พร้อมรายงานผลการดำเนินงาน แผนการปฏิบัติการและจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้า คน ด้านความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ พบกลุ่มรายสัปดาห์ ผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนทั้งหมด ได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป ผู้เรียนร้อยละเจ็ดสิบห้าของผู้เรียนที่คาดว่าจะจบ เข้ารับการทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละร้อย มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น มีการติดตามผู้เรียน การขาดเรียนของผู้ไม่มาพบกลุ่ม มีบัญชีลงเวลาของผู้เรียน มีการรายงานประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน ผู้เรียนร้อยละแปดสิบของผู้เรียนทั้งหมดมีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบของผู้เรียนทั้งหมด มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีงามตามที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนร้อยละแปดสิบของผู้เรียนทั้งหมด มีความรับผิดชอบ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกรระดับตำบลเปือยน้อย มีผู้จบหลักสูตรร้อยละหกสิบขึ้นไป ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค สกรระดับตำบลเปือยน้อย มีร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ร้อยละของจำนวนผู้เข้าเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับ ที่มีเกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย สกรระดับตำบลเปือยน้อย มีผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามเป้าหมาย ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย แบ่งออกเป็นร้อยละ เก้าสิบ ประกอบด้วย ด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านจำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สกรระดับตำบลเปือยน้อย มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ที่มีการส่งเสริมหน่วยบริการต่างๆ และมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น มีการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ มีการจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน มีการจัดกิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด ด้านระดับความสำเร็จของครูในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีส่วนร่วมจัดกิจกรรมที่ร่วมกับหน่วยงานและองค์กรในชุมชน เช่น อบต.อำเภอเคลื่อนที่ ด้านจำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้มีการจัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ด้านอาชีพ การค้าขาย ด้านคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต ไม่เลือกปฏิบัติ ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับศิษย์ ดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม รักและศรัทธาในวิชาชีพ และมีความรับผิดชอบในวิชาชีพ ด้านความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถ มีทักษะเทคนิคในการจัดการเรียนการสอน การพบกลุ่ม รวมถึงความต้องการของผู้เรียน มีการจัดทำแผน ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ให้มีความหลากหลายและน่าสนใจ ดึงดูดและกระตุ้นการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกรตำบลเปือยน้อย มีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลักห้าสอ ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เป็นประจักษ์ โดดเด่น มีการปฏิบัติที่ดี รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ มีการบูรณาการการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชนและความต้องการของกลุ่มเป้าหมายอย่างครอบคลุม ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ เพื่อร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู พร้อมดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน มีภาคีเครือข่ายได้รับรางวัล จากการร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของสกรระดับตำบล ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation มีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีการทดลองและพัฒนา โดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดีเพื่อการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ รระดับตำบลเปือยน้อย ขอขอบพระคุณค่ะ